หลังจากเดินทางมาถึงวิทยาลัยนั้น รถวิทยาลัยก็เดินทางตามมาติดๆ ทำให้เราได้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนที่ทำให้ได้มารู้จักกันทีหลัง อย่างเช่นพี่แพ็ค และพระเอกของงานอย่างพี่วาโรนั่นเอง และระหว่างที่เดินทางมาด้วยความที่ไม่มีใครรู้จักกันเลยก็เงียบมากทุกคน มีแค่ท่านประธานนี้ที่แบบดีดพลัง energy เยอะที่สุดคนเดียวเลยอ่ะ และหลังจากที่เดินทางมาถึงที่ค่ายนั้น พวกเราได้มีการนั่งล้อมวงเพื่อที่จะทำกิจกรรม Storytelling และ Break the Ice หรือละลายพฤติกรรมนั่นเองครับ กิจกรรม Storytelling นั้นคือการเล่าเรื่องต่อจากคนที่แล้ว โดยให้เชื่อมโยงกับชื่อของตนเอง เพื่อที่จะเป็นนิทานต่อไปนั่นเองครับ และหลังจากที่เราทำกิจกรรมของครูอานนท์เสร็จแล้วนั้น จะมีอาหารเบรกที่เป็นนมน้ำผลไม้แจกให้กับน้องๆทุกคน ก่อนที่จะไปเข้าฐานกันเองครับ ถัดมาฐานนี้ต้องขอโทษคุณผู้ชมจริงๆครับ ลืมอัดคลิป โดยฐานแรกนี้นั้นจะเป็นฐานของครูหมิว โดยจะเน้นไปที่ Storytelling เป็นการเล่าเรื่องโดยอิงจากประสบการณ์ชีวิตของพวกเรานั่นเองครับ หลังจากที่พวกเราเข้ากิจกรรมแรกกันเสร็จแล้ว พวกเราก็มารับประทานอาหารกลางวันกันต่อ มีทั้งส้มตำและไข่ข้นนั่นเองครับ พอได้กินกันแล้วพวกเรามาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆจากครูสุรชัยคำพาตัน นั่นก็คือการแลกช้อนกันกิน โดยมีจุดประสงค์ง่ายๆก็คือทำให้นักศึกษารู้จักการให้นั่นเองครับ และหลังจากการรับประทานอาหารกลางวันนั้น พวกเราได้มาสู่ฐานของครูเจน หรือฐานที่สองนั่นเองครับ โดยฐานนี้มีชื่อว่า ฐานพูดฉับพลัน หรือการจับฉลากและขึ้นมาพูดคำ keyword โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่าคือคำว่าอะไร และในฐานถัดมาหรือฐานสุดท้ายนั้น คือฐานของครูแสนดีหรือฐานบุคลิกภาพนั่นเองครับ และในกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นั้น คือกิจกรรมบายศรีสู่ขวัญโดย ครูสุรชัยคำพาตัน หรือครูฮอตหมอพราหมณ์ของเรา และมีผู้ร่วมจัดทำโดย ครูอานนท์ลีศรีคำ พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ และพี่เลี้ยงสตาฟส่วนอื่นๆของกิจกรรมค่าย และในส่วนนี้นั้นเป็นกิจกรรมที่ให้นักศึกษาล้อมวงกัน พูดถึงความรู้สึกเกี่ยวกับบรรยากาศที่เกิดขึ้นภายในงาน ก่อนที่จะจากกันไปโดยพูดถึงกิจกรรมต่างๆ ความรู้สึกต่างๆที่ได้มาเข้าค่าย หลายๆท่านก็มีฉากมีความสุข เหนื่อย ไม่สมหวังบ้างในบางเรื่อง แต่โดยรวมนั้นกิจกรรมออกมามีความสุขและครบรส เพอร์เฟกต์มากจริงๆครับ โดยจะมีภาพบรรยากาศสวยๆให้รับชมกันดังภาพข้างต้นนั่นเองครับ และกิจกรรมสุดท้ายและท้ายที่สุดนั้น คือกิจกรรมล้อมวง จับการ์ดขึ้นมาเพื่ออธิบายว่า ฉันคืออะไร และในส่วนของทุกๆคนนั้นอาจจะได้เป็น ฉันคือความสุข ฉันคือความสดใส ฉันคือความร่าเริง ฉันคือความหวัง แต่ในส่วนของกิจกรรมนี้นั้น ผมได้ ความสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่พูดถึงตัวเองในรูปแบบต่างๆ ตามหัวข้อที่จับได้ โดยกิจกรรมนี้นั้นเป็นกิจกรรมที่เรียกว่า Wholesome Activity หรือกิจกรรมที่อบอุ่นหัวใจมากๆทีเดียวครับ โดยทุกคนพูดถึงความรู้สึกที่เกี่ยวกับภายในจิตใจตนเอง ว่าฉันคือความสร้างสรรค์แบบใด ฉันคือความสุขแบบใด ฉันคือความหวังแบบไหน และในท้ายที่สุดนั้นผมอยากจะขอฝากทุกคนไว้ว่า มีความสุขกับวันพรุ่งนี้ และใช้ชีวิตเหมือนวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะครับ และสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ